ซูกัสไล่จับลูกตัวเงินตัวทอง ดูมัน ดู มันอยู่ข้างใต้ดินน่ะ เนี่ยฐานบ้านตรงเนี้ย มันมุดแอบอยู่ตรงเนี้ย พวกลูกตัวเล็กๆประมาณตัวประมาณฟุตฟุตกว่า เพราะถ้าตรงคลองเนี่ย ถ้าข้ามคลองไปเนี่ย มันจะมีตัวเงินตัวทองเยอะ ตัวใหญ่เท่าจระเข้เลยแหละ พอหายแล้วก็เริ่มซ่าแล้ว คอเขาแห้งแผลที่โดนกัดอ่ะ มันแห้งแล้วทุกแผล แผลที่โดนหมาใหญ่กัดอ่ะ แห้งแล้ว แห้งทุกแผล ตอนนี้เริ่มขุดหา เนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วเห่าไม่เลิก เดี๋ยวก็วิ่งเข้าไปกินน้ำ จับไม่ได้หรอก วิ่งหาอย่างนี้แหละ